สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกๆท่านครับพี่น้องอ่า อี พี นี้นะครับผมเองบาวาที่กลับมาอยู่ที่ขอกของคุณพ่อรอดนะครับมื้อนี้พ่อรอดว่ามีแม่ลูกงามๆนะครับแม่ลูกเทพๆครับพี่น้องแม่สาวสวยๆให้ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาได้รับชมน้ำกัน
แม่สาว
นะครับทางล่างไผ่หางัวเลี้ยงอยากได้แม่ลูกงามๆครับพี่น้องนี่นะครับผม งามอีหลีครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้นะครับสำหรับผู้สนใจก็เดี๋ยวติดตามเรื่องราวในคลิปนี้น้ำกันนะครับเดี๋ยวเอาพอรอดเอาออกมาให้เบิ้งแต่ละคู่ครับพี่น้องนะครับแต่ละโตมือนี้เดี๋ยวทักทายกับคุณพ่อรอดเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
มีอีกโตครับพ่อรอดมือนี้
อยู่ อยู่ทงจักตัวก็สาม
อ่านะครับมี
สามสามตัวอยู่ทงสาม
อ่าอยู่โครงสามเดี๋ยวอยู่นี่อีกสามเนาะพ่อรอดเนาะ
อยู่นี่ สามครับเป็นแม่ลูก
นะครับอ่าก็มีอยู่ขอกอยู่สวนกับอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง
ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรไปจักหน่อยครับพ่อรอด
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้าอ่านะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะพ่อรอดเนาะ
ครับผม ครับ
อ่านะครับเฟซบุ๊กไม่ได้เล่นนะครับพี่น้องนะครับ
เฟซเฟซว่าได้เลย
เอาเดี๋ยวมาเบิ้งคู่แรกก่อนเดี๋ยวผมเอาแม่ลูกงามๆมาให้พี่น้องเขาได้รับชมน้ำกันเอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกก่อนนะครับลูกสาวพอได้ครับพ่อรอดนี่
ลูกวีโก้ครับ
อ่าลูกสาววีโก้สองล้านเนาะ
ครับสี่เดือนกว่า
เอาอายุสี่เดือนกว่าเนาะพ่อรอดเนาะ
ครับสี่เดือนกว่า
เอาอายุสี่เดือนกว่าๆเลยเด้อครับพี่น้อง
ครับนี่แม่ขึ้นพอดีเลย
เอาลูกแรกคือลูกสองพ่อรอด
ลูกสองครับ
อ่าลูกที่สองครับพี่น้องนะครับลูกที่สอง แม่ทับไปครับพ่อรอด
ว่าแม่แม่กำลังขึ้นเลยนี่
เอานะครับผมแม่ก็
ขึ้นแล้ว ขึ้นมานี่แล้วนี่
เป็นสัตว์มือนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
สวยครับพี่น้องเบิ้ง ลูกที่สองลูกสาววีโก้สองล้านเด้อครับพี่น้องลูกสาววีโก้สองล้าน
เบิ้งตะหนองก่อน
สวยๆเลยพี่น้องตะหนอกดีนะครับหนอกจับดี
ตะหนอกดี
จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าๆครับพี่น้องลูกสาววีโก้สองล้านใบหลอดครบครับพี่น้อง
ครับ
แม่สูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับแม่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาเปิดไว้หลายไปได้ครับพ่อรอด
สิบเอ็ดก็ได้
เปิดไว้หนึ่งแสน กับอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับเนาะอ่าหนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นบาทเบิ้งอ่าโครงสร้างแม่เพิ่นนะครับสูงใหญ่ประกันส่วนสูงแม่ร้อยเท่าไรครับพ่อรอด
ครับ ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเบิ้งลูกสาวเบิ้งเลี่ยมโตพี่น้อง งามนะครับวีโก้สองล้านนะครับอันนี้คือผลงานเจ้าวีโก้สองล้านของโชคเนรมิตฟาร์มสนใจอยากได้คู่นี้ไปเลี้ยงเพราะว่าเพิ่นก็เปิดไว้กับอ่าหนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นนะพ่อเนาะ
ลูกวิโก้ ครับ
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทกับผลงานดีๆแม่สดลูกสวยครับพี่น้องคู่นี้ เอางามสำหรับผู้สนใจกะทักทายพ่อรอดมาได้เด้อครับพี่น้องเบอร์โทรผมขึ้นให้รายละเอียดต่างๆแม่เป็นสัตว์มือนี้นะครับครับพ่อรอดที่ทับให้กะเดี๋ยวจังหลังจากผมลงคลิปจังโทรมาถามเพิ่นว่าเพิ่นใส่พอใดเด้อครับพี่น้อง
ครับนะเป็นเป็นสัตว์ละ ครับผม
เอาที่ใส่พอได้แล้วพ่อคิดไว้
ว่าที่ใช้สามหนึ่งนี่แหละน้องท่านก็ออกฟอร์ด
ใส่เคเอฟสามหนึ่งนะพ่อเนาะ
น้องท่านก็ออกฟอร์ด
อ่าว่าสั่นก็ออกฟอร์ดเพิ่นมาโอ้ใส่ระดับพรีเมียมเลยครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่ให้ลูกเด็ดนะครับคู่นี้อ่าผู้สนใจก็ทักทายมาได้เบิ้งลูกสาวเห็ดเขาแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ สองสองแม่ ครับ ครับเห็นแล้วครับ
ลูกสาวเห็ดเขาเรียบร้อย
หนอกดีครับ
นะครับ
หนาดี
เอาจับหนอกดี
หนาครับ
วีโก้สองล้านนะครับกับแม่สุดสวย ราคานี่ต่อรองได้อีกหลายนะพ่อรอดเนาะ
ครับผม
เอาต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้องสวยๆอ่าต่อไปเดี๋ยวเบิ้งแม่สาวเนาะพ่อเนาะอ่าเบิ้งแม่สาว
อันนี้แม่แม่สาวมาแล้ว ครับผม
แม่สาวลูกสาวพ่อได้ครับตัวแม่สาวนี่
ลองโค้บ่หรือยังก็ คองโก้
อ่าเจ้าข้องโก้เนาะ
<laughs> คองโก้
อ่านะครับเจ้าข้องโก้
เอฟหนึ่งมีใบ
เอา เอฟ หนึ่ง มีใบ
ครับเรียบร้อย
ทรงจดเรียบร้อย อ่าเจ้าข้องโก้
มีใบแล้วใบได้มาแล้ว
นี่ครับ ของ อ่า เจ เค พนมแลนด์นี่แม่นบ่
ครับ
นะครับผมใบหลอดครบเนาะตอนนี้อายุจักเดือนพ่อ
สิบเจ็ดครับ
อายุสิบเจ็ดเดือน
ครับ
ส่วนสูงร้อย
บ่ถึงร้อยสี่หรอก
อ่านะครับประมาณอ่าผมตี
ประมาณเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดแล้วเล่านี่ครับพี่น้องร้อยสามเจ็ดถึงร้อยสามสิบแปด
ประมาณนี้นะ
นี่ครับลำยาวเส้นหลังดีนะครับเส้นหลังตรงดีพี่น้อง ให้เบิ้งเรียบถ่ายจักหน่อย เอฟ หนึ่ง เบอร์ศูนย์สี่ครับพี่น้อง
ครับ
ชีดกระชับดี สำหรับผู้สนใจอยากได้แม่สาว เอฟ หนึ่ง ไปเลี้ยงใบเพชรดีกีได้มากพ่อเนาะ
ครับได้มาแล้วมีมี
เอาเปิดไว้หลายไปนะครับพ่อแม่สาว
ไว้จักสี่สองแล้ว
สี่หมื่นกับอีก สองพัน บาทครับพี่น้อง สี่หมื่นสองพัน บาท
ครับมันเป็นลูกกระทบ
นะครับ นี่ สวยๆ หางยาวลามลึกดีตำหนิมีป่ะพ่อ
ครับบ่มีครับ
อ่าตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
ครับแต่ ถ้ามีตรงนี้แล้วบอก
บ่ว่าจะเป็นแม่ลูกหรือแม่สาวนะครับผมสวยๆ โอ้แม่หนาดีแล้วพี่น้องคู่นี้สำหรับผู้อ่าอยากจะได้ของดีไปเลี้ยงนะครับนำอ่าพอรอดกระทักทายมาได้ มีอีกสามตัวไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง
ครับ อยู่ทง
อ่ามัก เอฟ หนึ่ง หรือมักแม่ลูกหรือว่าแม่วักแม่ท้องไก่คลอดกับพี่น้องพ่อจะพูดเนาะ
ครับมีอยู่
แม่ท้องไก่คลอดท้องแก่คักแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เอาครับผมมาเบิ่งอ่างัวแม่ท้องครับบัดที่นี่ แม่นี่ท้องกี่เดือนแล้วก็พ่อ
แปดเดือนกว่าครับ
ท้องแปดเดือนกว่าๆ
ที่ออกมันนี่แหละประมาณต้นเดือนหน้านี่แหละ
อ่าเป็นง้อเครื่องอมดำแดงนะพ่อเนาะ
ครับ ครับเครื่องอม
ส่วนสูงกับอยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่
หนึ่งร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง
ครับหนาลึก
เครื่องอมดำแดง หนาลึกดี
หนังหนา หนังหนาครับ
ท้องก็พอได้อยู่ครับพ่อบัดนี้
ท้องกับเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะพ่อเนาะ
ครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องในท้องเพิ่น โอ้หนอกจับดีลูกที่ใดค่าท้องพ่อ
ลูกสามครับ
ใบหลอดครบนะพ่อเนาะ
ครับใบหลอดครบ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง
นี่เชือก ครับเชือกเชือกกินดังแต่มีมัน
ขัวหาง ลามลึกดี
แต่มีเชือกกินดังให้เธอ
มีรอยเชือกกินดัง
ครับ
นะครับอยู่หม่องนี้พี่น้อง อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วพี่น้องอยู่ในท้องเพิ่น รับประกันท้องให้เจ็ดเดือนก็พ่อ
แปดเดือนกว่าครับที่
แปดเดือนกว่าๆ
ครับ
เปิดไว้ไลฟ์ไปไหนล่ะพ่อบัดนี้มองเปิด
จะหาที่สองก็ได้
ห้าหมื่นกับอีก สองพัน บาทราคานี้ต่อรองได้ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ ครับลูกดินเหรอ
นะครับผมตรวจอัลตราซาวน์นะพ่อเนาะ
ครับนั่นเลยลูกดินเหรอ
เอานะครับ <laughs> นี่พอรอดว่าลูกดินแล้วพี่น้อง
ลูก ลูกดินเหรอ
นะครับผม
ไปรุ่นเอาตุ๊
นะครับเบิ้งหน้าคอกก็ได้หรือว่าเบิ้งเบิ้งคลิปแล้วไปรุ่นเอาตัวผู้ตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าที่สำคัญประกันท้องให้
ครับ
นะครับเอาเบิดไปพ่อบัดนี้
นั่นเหลือแม่ลูกอีก
เหลือแม่ลูกเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกเอาครับผมมาเบิ้งแม่ลูกสำหรับผู้งบบ่หลายเด้อครับพี่น้องบัดนี้
ครับ
แต่อยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงแม่ลูกเป็นลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
เอาลูกผู้ครับพี่น้อง
ลูกผู้
แม่สูงหอดร้อย
ร้อยสี่กว่าหรอก
สี่สิบเจ็ดเนาะพ่อเนาะอ่าสี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดกับลูกไส้เพิ่น
ครับ นี่ ลูกเดียว
ลูกเจ็ดเดือนเนาะพ่อ
ลูกประมาณสามสี่เดือนเนี่ยสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยละ
อ่านะครับสามถึงสี่เดือนเป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้องเป็นลูกตัวผู้คู่นี้
ครับลูกตัวผู้ งวม
สำหรับผู้งบประมาณบ่หลาย
งวมตกน้ำเลี้ยง
งัวขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับพี่น้องได้อาหารได้อ่าหญ้าแน่ผมว่ามาแน่นอนครับพี่น้องเรื่องกระดูกเรื่องโครงสร้างสำหรับผู้อยากจะได้ไปเลี้ยง
แม่นขาดน้ำเลี้ยง นี่ดิ แม่นไม่ทันได้เท่าลูกเดียวนี่งัวลูกเดียว
นะครับ เขาดอนะพ่อเนาะ
ครับเขามันดอยเจอ
งัวเขาดอลูกแรก
งัวอยู่ในบ้านนี่
งัวอยู่คอกอยู่บ้านนี่เนาะพ่อ
ครับ
เอาเปิดไว้หลายไปได้พ่อคู่นี้
อยู่ในบ้าน สักสามสิบสามก็ได้
สามหมื่นกับอีกสามพันบาทครับพี่น้อง
ครับ
สามหมื่นสามพันบาทเด้อครับพี่น้องนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งใครสนใจแม่ลูกผู้
ครับ
สามหมื่นสามของพ่อรอดโทรหาพ่อรอดเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้าครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้
ครับผม
สนใจอยากได้น้ำพ่อรอดไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง นะครับราคาก็
แม่สวยๆ
ต่อรองก็ได้ทุกตัวนะพ่อรอดเนาะ
น้ำ แม่นว่าแม่นหัวแม่
นะครับราคา
มันแว่งหัวไทยดิน
ต่อรองกันได้ทุกตัว
ว่าแม่นหัวไทยดอก
สำหรับผู้ สนใจเป็นงัวเฟรมใหญ่อยู่พี่น้องนะครับบ่แม่นงัวไทยงัวปอกกับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับอันนี้
งวมตกน้ำเลี้ยงนะเธอ
ร้อยสี่ หกร้อยสี่เจ็ดมีแน่นอนล่ะพี่น้อง ลูกก็ อ่าก็ตัวดีอยู่นะครับจะได้อาหารดีๆจักหน่อยสนใจมาเบิ่งตัวจริงบ้านไหนก็พ่อ
บ้านดอนสำราญเหนือ
ครับผม
ตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอานะครับเพราะว่าจะเป็นต้นคลิปแม่ลูกงามๆครับพี่น้อง อ่านะครับให้ลูกสวยๆลูกออกฟอร์ดนะครับแม่ก็เป็นสัตว์แล้วหรืองบบ่หลายก็มาเอาแม่ลูกคู่นี้แหละครับสามหมื่นกว่าๆหรือมักแม่ท้องแปดเดือนใกล้คลอดแล้วก็มาเอาไปรุ่นกินน้องครับพี่น้อง
ครับ
อ่าอีกเดือนเดียวก็คลอดแล้วนะครับเขาก็เริ่มกลมเริ่มม่านตั้งท้องคลอดมีงวหน่อยอยู่ป่าเฟียงพอดีแหละพี่น้องสำหรับผู้สนใจก็ทักทายพ่อรอดมาได้มื้อนี้ที่คอกพ่อรอดกับฝากพี่ฝากน้องไว้อ่ามื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็มาเป็นสื่อกลางนำเสนอผู้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องแต่ละ อี พี ที่ผมมาก็ด้วยความตั้งใจมาเป็นสื่อกลางให้พี่น้องเฮาผู้หางัวไปเลี้ยงก็ได้เบิ่งงัวบ่ต้องมีอ่านะครับเสียเวลามาเบิ่งผมมาเป็นสื่อกลางให้แล้วที่เหลืออยากเบิ่งรายละเอียดเพิ่มก็ติดต่ออ่าพ่อรอดทางไลน์เบอร์โทรของคุณพ่อเพิ่นนะครับผม add ไลน์มาได้สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามจากลาไปสำนีที่คอกพ่อรอดด้วยครับพี่น้องใกล้ๆสนามบินร้อยเอ็ดนี่แหละนะครับจากลาไปสำนีแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ